You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับ
อ่าเชิญเลยครับไอซ์สำหรับ MTC Preview คร่าวๆครับแล้วก็ Outlook
ครับ โอเค ก็จริง M MTC เนี่ยก็ต้องบอกว่าไตรไตรมาสสองเนี่ย สิ่งที่น่าที่เขาทำได้ดีกว่าคนอื่นนะครับ ก็จริงๆเนี่ยคนอื่นเนี่ย น่าจะเห็น loan growth ที่แผ่วๆลงนะครับ แต่ เราเชื่อว่า MTC เองเนี่ยพอเขาทำโปรโมชั่นนะครับลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยเหลือ effective rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยอันนี้นะครับก็น่าจะได้ feedback ที่ค่อนข้างดี น่าจะเห็น loan growth เนี่ยอยู่ระดับสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบได้ในไตรมาสนี้นะครับก็เป็นไปตามเป้าของผู้บริหารนะครับ โดยแต่ตัวกำไรเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับเราคิดว่ากำไร Q on Q อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ Year on Year อาจจะเห็นการเติบโตแล้วสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่น่าจะดีกว่ากลุ่ม นะครับเพราะว่าตัวปัจจัยกดดันไตรมาสนี้คือ loan yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนสินเชื่อเนี่ยที่มันจะลดลงจากการที่มีการแข่งขันสูงขึ้นตัดตัวดอกเบี้ยมาแข่งกันนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า MTC จะไปโฟกัสเรื่องการคุมต้นทุน นะครับมาช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเรื่อง asset quality หรือปัญหา เอ็น พี แอล เนี่ยผมคิดว่าไม่ได้น่ากังวลนะครับเพราะว่าถ้าดูจากตัวสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็กระจุกตัวอยู่ในโซนกรุงเทพปริมณฑลเป็นหลักนะครับแต่ว่าฐานลูกค้า MTC ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนะครับก็จะอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับซึ่งสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายเหมือนเหมือนในกรุงเทพที่เราอยู่กันนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในภาพ asset quality ตัวนี้ก็ยังพอบริหารจัดการได้นะครับแล้วก็ไม่น่าจะไม่น่าจะมีประเด็นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันในมุมงบงบการเงินก่อนเนี่ยไตรมาสสองช่วงสั้นๆเนี่ย MTC น่าจะดูเป็นคนที่ พอประคองตัวได้นะครับคือได้รับผลกระทบจากยิวลงแต่มี loan growth ที่น่าจะเด่นที่สุดในกลุ่มนะครับ
แล้วถ้าเราลองเทียบกับตัว พี อี Band Valuation นะครับต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับราคาของ MTC เนี่ยลงมาเทรดในกรอบลบหนึ่ง Standard Deviation นะครับอยู่ประมาณสัก สิบเก้าจุดห้า เท่า ซึ่งถ้าคุณลองดูในสภาวะปกตินะครับไม่นับไม่นับรอบโควิดนะที่ทุกคนโดนกันหมดเนี่ยที่ลงไปลบสองแล้ว rebound เนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งเวลา MTC นะครับดูเดี๋ยวผมซูมกราฟให้ทุกๆครั้งเวลา MTC ลงมาเทรดในกรอบลบหนึ่งเนี่ย ไม่หลุดนะ คือเด้งได้ทุกครั้งเลยนะ นะครับเนี่ยห้าครั้งที่ผ่านมานะครับปีสองพันสิบแปด สองครั้งสองพันสิบเก้าครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดของการตัวลงมาในปลายปีสองพันยี่สิบครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่ห้าเนี่ยมัน rebound ได้ทุกครั้งเลย นะครับอ่ะถามไอซ์เลยไอซ์คิดว่าครั้งนี้ควรหลุดไหมครับหรือว่าควร rebound
ฮะก็จริงๆผมคิดว่ามันอยู่อยู่โซนนี้แหละนะครับเพราะว่าอ่าถ้าย้อนไปดูเนี่ยช่วงช่วงกลางปีที่แล้วที่ปิดเมืองใหม่ๆช่วงนั้นน่ากลัวลงไปลบสองเลยอันนั้นก็เวอร์เกินนะครับแต่ว่าถ้าพี่บอมย้อนดูตอนปีหนึ่งแปดเนี่ยหนึ่งเก้าเนี่ยพวกนี้ความเสี่ยงคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าการมีเรื่องกฎเกณฑ์เรื่องการปรับตัวเพดานดอกเบี้ย นะครับเรื่องการแข่งขันนะครับที่ทำให้มันลดลงนะครับรอบนี้ปัจจัยก็คล้ายๆเดิม นะครับดังนั้นเนี่ยก็ดูแล้วก็กลับมา test จุดเดิมนะครับแล้วก็ผมคิดว่าโซนเนี้ยบวกลบลงไปเนี่ยจะหลุดลงไปก็ไม่หลุดได้ไม่ไกลนะครับก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าจะใกล้ bottom แล้วแหละในเชิง valuation นะครับ
นะครับโอเค trading นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าเราซื้อบริเวณลบหนึ่งเนี่ยแหละแล้วเราอาจจะเอาไปขายบริเวณสักลบ ศูนย์จุดห้า นะครับเราก็อาจจะเห็น upside อยู่บริเวณประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราคิดว่าราคาตรงนี้นะครับเป็นโอกาสในการทยอยสะสมได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่จะเห็นได้เลยว่าช่วงนี้นะครับ bond yield มันมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับเดี๋ยวกลุ่ม Finance เนี่ยจะถูกเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ถูกยกมามอนิเตอร์ด้วยนะครับวันนี้เราก็เลยถือโอกาสเลือก MTC เป็นตัว top pick ของเรานะครับไอซ์ให้ราคาเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้เราทำราคาเหมาะสมไว้ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับคำแนะนำยังเป็นซื้ออยู่เหมือนเดิมครับ
โอเควันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ